ลุงเขาดำเพชรดำอยู่แล้ว
อ๋อลุงเพชรเขาผิวสีอย่างนี้อยู่แล้วแม่
เออ ไอ้
คู่นี้
คู่เมื่อกี้ยังไม่หายหืดขึ้นคอ
และคู่นี้ล่ะ
ปวดหัวใจอีกแล้ว
ใจยังเต้นอยู่ตูมตูมตูม
โอ้ยเมื่อกี้ความดันจะขึ้น
แม่
อันนี้เอาอีกแล้วคู่นี้ไมเกรนจะขึ้นหมองเข้าตาซ้ายทะลุขวาหรือไม่ หงชัยสิทธิ์กระทิงแดงจะอยู่ในร่องน้ำแดงครับออก
มาแล้
ไอ้คู่เมื่อกี้จะเหมือนปันจันป้องเดียวจอดหรือไม่แต่ว่าไอ้คู่นี้ประหลอดจะแตกจะแหกหรือเปล่าไม่รู้เที่ยวนี้ลุยแหลกแหลกกันอีกแล้วไว้ร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมเอาละเว้ยทนายทนายช่อชัยอ่างแก้วเที่ยวนี้หนีพ้นไม่พ้นหนีผ่านไม่ผ่านเป็นกระทิงแดงเพชรนาวาเอาอีกแล้วครับไล่ฟัดกันมาด้วยกันทั้งคู่ดูสิว่าร่องน้ำน้ำเงินขอลบหลู่ปูประจันบานบานตะไทยกระทิงแดงเพชรนาวาจะหนีพ้นไม่พ้นจะหนีผ่านไม่ผ่านสิงห์ปทุมระเบิดท้ายอีกแล้ว
ว
เอาแล้วครับบอกแล้วว่าใครไม่มาวันนี้จะใส่เจียเสียใจในเมื่อเรือเริ่มจะพายมันเริ่มจะพายสนุกพายลุกแล้วสาวไม่มีเขาน้ำตาครับในเมื่อดูตามสายตาสิงห์ปทุมได้เปรียบมาตั้งแต่ต้นดูซิว่ากระทิงแดงเพชรนาวามนัสจันเจ้าทีมงานสามชาติมหานครคนไหนคนนั้นบังอัดคนเตี้ยจะตามขอเผือกสอแสงทองทันหรือไม่ทั
ดูสิว่าทีมงานพี่เผือกพี่เผือกข้อก่อนเปิดก่อนนั่นคืออยู่ร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมส่วนกระทิงแดงเพชรนาวาทีมงานสามชามหานครทีมงานมานัดมานัดจอจออนุวัยไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แล้วแต่คนแต่คนไม่แน่ไม่นอนในเจ้าตายร้อยแม่สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะหนีออกหรือไม่
น
ว่าแล้วระยะสุดท้ายต่างฝ่ายต่างเคาะต่างฝ่ายต่างเคาะปทุมกระทิงปทุม
กระทิง
ปทุมกระทิงปทุม
กระทิง กระทิง
ปทุมกระทิงปทุม
กระทิง กระทิง
โอ้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ย ไฟตันน้ำมันช็อตซะก่อนจอดก่อนครับนั่นก็คือกระทิงแดงเพชรนาวา
เต็มที่
กรรมการยกธงตัดสินในร่องน้ำแดงสิงห์ประทุมสิงห์ประทุมครับ โอ้โห
คอยยังชั่วเจอสองคู่นี้ไปหายใจ
สะ สะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยครับสองคู่ที่ผ่านมา